ข่าวฝนล่าสุดวันนี้ สวัสดีค่ะ วันพุธที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ วันนี้ในบริเวณประเทศไทยของเรายังคงถูกปกคลุมโดยอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมอย่างต่อเนื่อง ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ซึ่งในวันนี้ฝนจะเกิดขึ้นได้ทั้งสิ้น สี่สิบสอง จังหวัด จะได้แก่บริเวณจังหวัดใดบ้าง และฝนจะตกหนักตกยาวต่อเนื่องไปอีกกี่วัน ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ เมื่อดูโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จะเห็นได้ว่าบริเวณประเทศไทยยังคงถูกปกคลุมด้วยมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งมองจากโมเดลแล้ว กระแสลมในวันนี้มรสุมมีกำลังค่อนข้างอ่อนลงเล็กน้อย คือสีเริ่มจางลงไป จึงทำให้การพัดนำความชื้นเบาบางลงไปบ้าง แต่ยังคงทำให้มีฝนตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้นได้เกือบทุกภาค ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ช่วยสนับสนุนให้บริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนยังคงมีฝนตกเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ จากอิทธิพลดังกล่าวส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ สี่สิบสอง จังหวัด โดยในบริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตาก อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร และขอนแก่น อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี อุทัยธานี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากในระหว่างบ่ายถึงค่ำอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสโดยในบริเวณประเทศไทยจะได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงรวมทั้งอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกีย ทำให้บริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งรวมทั้งคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยยังคงมีกำลังแรงต่อเนื่อง ไปจนถึงวันที่สองมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองส่วนเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่สองมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากนั้นในช่วงวันที่สามถึงหกมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงทำให้บริเวณประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งทางด้านทิศตะวันตกของภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนจะมีกำลังค่อนข้างแรงโดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรซึ่งจากที่เราได้ดูโมเดลสภาพอากาศแล้วจะเห็นได้ว่าในบริเวณตอนบนของประเทศฝนส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำโดยจะเน้นหนักไปในช่วงค่ำด้วยนะคะ โดยจะกระจายตัวเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ในขณะเดียวกันในบางพื้นที่อาจจะไม่มีฝนเข้าไปตก เนื่องจากความชื้นที่แผ่เข้าไปไม่ถึงรวมทั้งปัจจัยต่างๆที่ไม่สามารถทำให้เกิดฝนตกได้ค่ะอีกทั้งตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงบ่ายในบริเวณตอนบนของประเทศหลายพื้นที่จะรู้สึกถึงความร้อนอบอ้าวในช่วงนี้นะคะ สำหรับในบริเวณภาคใต้นั้นจะเริ่มมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นต้นไป นอกจากนี้ในบางพื้นที่จะมีลมกระโชกแรงร่วมด้วยขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฝ้าระวังในจุดนี้เอาไว้ด้วยนะคะ จากฝนที่ตกต่อเนื่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรโดยหลีกเลี่ยงการตากผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้กลางแจ้งเพราะอาจเปียกชื้นเสียหายได้นอกจากนี้ให้ดูแลระบบระบายน้ำให้มีประสิทธิภาพเพื่อป้องกันน้ำท่วมขังแปลงปลูกพืชเมื่อมีฝนตกหนักอีกทั้งควรระวังการระบาดของศัตรูพืชจำพวกหนอนในพืชไร่ไม้ผลและพืชผักเช่นหนอนกระทู้ในต้นหอมเป็นต้น และขอให้ใช้ความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเนื่องจากฝนที่ตกจะทำให้ถนนลื่นและเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายพร้อมกันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วยนะคะช่วงนี้สภาพอากาศยังคงแปรปรวนสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ